การตรวจสอบและแก้ไขเว็บเพจที่อัปโหลดเสร็จแล้ว หากสร้างเว็บไซต์และได้ทำการอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เว็บไซต์ก็จะถูกเผยแพร่ให้บุคคลอื่น สามารถเข้าไปเยี่ยมชมและดูข้อมูลได้แล้วครับ ถ้าต้องการทราบว่าเว็บไซต์ที่ได้ทำการอัปโหลดนั้น สามารถเข้าไปดูหรือใช้งานได้หรือเปล่านั้น สามารถตรวจสอบได้ดังนี้ เปิดโปรแกรมอินเทอร์เน็ตขึ้นมา จากนั้นให้พิมพ์ชื่อเว็บไซต์ที่ผู้ให้บริการแจ้งมา ลงไปในช่อง address เว็บไซต์ที่สร้างจะปรากฏขึ้นมา ให้ตรวจสอบเมนูลิงก์โดยการคลิกปุ่มเมนูลิงก์แต่ละปุ่ม ว่าทำงานได้ตามที่เรากำหนดไว้หรือเปล่า ตรวจดูรูปภาพว่ารูปภาพที่อัปโหลดมานั้น ครบ และมีขนาดพอดีกับเว็บไซต์หรือเปล่า ตรวจดูเนื้อหาความถูกต้องและขนาด รวมถึงฟอนต์ ว่าเหมาะสมกันหรือเปล่า เพียงเท่านี้เราก็สามารถตรวจสอบเว็บไซต์ที่เราอัปโหลดเสร็จแล้ว การแก้ไขเว็บเพจและอัปโหลดใหม่ ในกรณีที่เปิดดูเว็บไซต์แล้ว ปรากฏว่ารูปภาพมาไม่ครบ เมนูลิงก์ไม่ทำงาน ฟอนต์ หรือตัวหนังสือและเนื้อหาไม่ถูกต้อง หรือไม่ตรงตามความต้องการ ก็สามารถแก้ไขได้ ให้เปิดไฟล์ที่มีนามสกุล ดับเบิลยู เอส เอส หรือไฟล์ที่มีนามสกุลเป็นไฟล์โปรแกรม Web Page Maker จากนั้นให้ทำการแก้ไขตามความต้องการ เมื่อแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการ Publish ไฟล์ใหม่อีกครั้ง เสร็จแล้วให้อัปโหลดไฟล์ใหม่ทับไฟล์เก่าที่มีอยู่ในฝั่งเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งวิธีการอัปโหลดนั้นได้กล่าวแล้วในขั้นตอนการอัปโหลดเว็บเพจ